ยอดที่พี่น้องบริจาคหน้าเวทีครับ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด บาทนะครับสาธุครับ
กันแล้วเจ็บสัมฟ้า เคยบอกว่าขอให้ร่ำขอให้รวยครับผม
เสียงเสียงให้เน็คนฤพลแกรมมี่โกลด์ครับ
โอ้ขอบคุณครับ
พระเอกเจ็ดร้อยล้านครับจากสัปเหร่อ
ครับผม
ครับแล้วก็มาเป็นพระเอกคายอ้อเรียบร้อยแล้วนะครับ
<laughs>
อ่า เป็นครั้งแรกของพี่เน็คนฤพลเนาะ
เป็นครั้งแรกครับผมจริงๆวันนี้อยากใส่ชุดเพชรมากเลยนะครับแต่ว่า
เอาละมืออื่นมืออื่นเล่นอยู่สนามทูปะเตมีผู้ใดสิไปแน่มืออื่นน่ะ
ครับ
พี่เน็กมีงานในพรุ่งนี้
ไม่มีครับ
ไปใช้สุเพชรขึ้นห้านสาวน้อยเลยมืออื่น
เอาแท้วะเนี่ย
อ่ะ
เอาผมจับมือเลยนะเนี่ย
เออมืออื่นไปต่อเลย
เอาละเว้ย
เออ
สีได้ใส่ชุดเพชรตามความฝันของอีแม่ละบัดเนี่ย
อ่ะ ความฝันเพิ่นความฝัน
ครับความฝันของผมนั่มนะครับวันนี้ดีใจมากๆครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมแล้วก็มีโอกาสได้เล่นคายอ้อนะครับผมวันนี้ไปถ่ายรายการมาจนคุณครูสลาถามว่าอันเพิ่นจ้างมาเท่าไหร่ล่ะตัวคือโปรโมทคักแท้เพิ่นว่า <laughs> เพราะว่าทุกเทปผมพูดถึงคายอ้อหมดเลยนะครับ
สุดยอดมากสุดยอดมาก
ก็ฝากไว้ด้วยสิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับผม
แมนครับเอาเบิ้งไรครับเวลาให้หน่อยครับเน็กนฤพลมวนซืนต่อครับ
ครับผม ขออนุญาตล่ำสู่ฟังกันละกันครับผมถึงแน่มาถึงแน่ขอโทษขออภัยหลายๆครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ฟอนเป็นหมู่กันครับพี่น้องครับ พี่น้องอีสานที่อยู่ตรงนี้ส่งเสียงดังๆได้บ่มา ขออนุญาตลำสู่ฟังครับ โอ้ยน้อ เอาโลดเด้อเด้อลา เอาที่สบายใจ คันสิไปนำเขาบอกว่ายังดอกทางอาย หันแปลกายคือน้ำเจ้า เสียดเอาดอกทางพี่คำเอ่ย ถ้าเขาดี กว่าอายก็คงห้ามน้องบ่ฟังโอ้ยเด้นอ โอ้ยนอ นอ มวนซื่นหัวแซวเป็นหมู่กันครับผม
เจ้าพี่น้องเจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาครับ
ขอเสียงคนสิรวยนะ
ขอบคุณครับผม สอยา เอาที่เธอสบายใจถ้าอยากจะไปคงไม่มีใครเหนี่ยวรั้ง พี่ไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดกักขังเมื่อมีความหวังข้างหน้าถ้าดีก็ไป ดูแลทำทุกอย่างแล้วเพื่อเจ้า ยังมีเขาดีกว่านี้อีกใช่ไหม เอาโลดลาเอาที่สบายใจ ไปซะไปน้องลาเจ้าจงไปดีเมื่ออยู่ด้วยกันมันทรมานบ่มีความหวานบ่มีความสุขเป็นทุกข์ทั้งปีอายอมหลีกทางเปิดใจให้เจ้าเต็มที่แต่ยังเป็นสิ่งที่ดีที่เคยมีเราทำมา ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆครับ บ่ต้องยานที่หวังทางดอกนาบ่ต้องยานที่หวังทางดอกนาถ้าเกิดว่าไปแล้วนี้กว่านี้ห้ามไอ้กระทรวงไอ้ก็อยากให้ทนอยู่เป็นทุกข์ถ้าจะมีความสุขพอเลยฮ่า เมื่ออยู่แล้วมันเป็นทุกข์ใจ อยู่ไปก็ไม่มีความหมายความรู้สึกพี่เองก็อายแสนอายที่ดูแลเธอให้ดีที่สุดไม่ได้เป็นผู้ชายคงไม่น่า ศรัทธาเลือกเอาที่เจ้าสบายใจ ชีวิตเหลือไว้ยังพอมีเวลาสิทธิ์ของเธอเลือกเองพี่ไม่ว่า หากเขาทอดทิ้งยังรอคอยซับน้ำตาที่หวังให้กลับมาอ้ายคอยท่าดูแลใจ รับได้กับสิ่งที่เธอทำ ความเจ็บช้ำมีบ้างไม่เป็นไร ถึงเธอจะอยู่เคียงคู่กับใคร ยังให้อภัยเจ็บเพียงใดเสียว ทนเอา แนวใดละมันสุขใจเจ้าแนวใดละมันสุขใจเจ้าเมื่อเห็นเขาละสิ่งดีก็พี่ละสิ่งดีก็พี่ละสิ่งดีก็พี่มันสุขที่นี่ก็ห้ามลองบ่ได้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 ไปเลยล่ะบ่ว่ายังเก็บภาพความหลังไว้อยู่ต่างหน้า เอาที่เธอ คิดว่าสบาย ใจ เอาคนโสดส่งเสียงดังๆได้ไหมครับ น่ารักมาก กุหลาบแดงกุหลาบแดงลองได้ซอยกันเด้อ สิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นแด่คุณ ยามคุณเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจเบาๆ เมื่อยามคุณนอนตะวันคงผ่อนคลายขอบคุณครับ ใกล้วันที่สิบสี่กุมภาชายกับน้องเจอชายผู้ถือดอกไม้เข้ามาในสีดังเกินพอทำเขาดังขึ้นอย่างเตยเอาหัวโดนตักปักที่กระทังหนังจำได้หรือว่าลืมนอสาธุเด้อคือพอวันนั้นแค่ไหนหัวใจที่พ่อได้นางกุหลาบสีแดงวันรักว่าเดียงทางดวงจิตของพี่สบายดวงจิตของพี่สบายถึงเป็นกระต่ายละไม้จันก็ยอมออกบ่ได้สิบนบ่ได้สิบ่ต้องจำบนฟ้ากระต่ายยังปรารถนากระต่ายยังปรารถนาวันไหนจันทราจะหล่นลงเพ ไม่สิ้นชีวิตขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่ไอ้สิ้นความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟังวันไหนเขาชังเจ้าจงคืนมา เพื่อพระวังแค่สัก เพื่อนเจ้ายังเขาจะรอให้คือพอคนส่งเดินนะให้ที่พอคนส่งเดินนะทางจะฟังว่าทางให้ส่งคืนเดินออก ให้ส่งคืนเดินทางน้อง ละนะ ผู้สาวฟังลำอยู่ใส่ผู้สาวฟังลำ เมื่อซึนโฮแซวน้ำกันครับ ยกวงกลับมาร่วมงานบุญบ้านน้องอีกทีฟังพอคนดีหน้าเวทีเหมือนปีก่อนมา ไอออกมาลำอยากจำคำเคยสัญญาผมส่องมองแล้วรู้ว่าเจ้าคงบ่มาฟังลำ หนีไปกำไปทำเงินใส่จะไม่คอยบอกข่าวหนีไปกำไปทำเงินใส่จะไม่คอยบอกข่าวเห็นลมหน้าภาษาว่าคนสิไปสนสุดท้ายทำไมเจ้าบอกมาฟังลำหรือไปใส่ชุดดำเที่ยวตามผับเมื่อชี พระเอกหมอลำสาวชุดดำคนฟังบ่เป็นบ่คือหนุ่มเพื่อชีวิตหมดสิทธิ์ได้ของคนงามออกหน้าเวทีคืนนี้ไม่มาลายเต้นไปลำไป แต่ในหัวใจระกำหัวใจไอ้ชอบนึกพ่อแต่สาวฟังลำไปน้อสิมาช่วยลำหัวใจละหมอลำช้ำเออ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 โจ เห็นลมตองสายตาคอยมองว่ามองกลุ่มบ่นี้เห็นลมตองสายตาคอยมองว่ามองกลุ่มบ่นี้หน้าเวทีมีสาวฟ้อยิ้มกันผู้แฟนอยู่ยังงามเห็นคนงามไอ้หนุ่มหมอลำอยากเมาหยอกแต่กับหูอยู่ดอกว่าแฟน เพชรคนเคยฝากคำไปหาสาวฟังลำคนเคยรำถึงพระเอกหมอลำคิดถึงสาวสิ่งที่เคยฟัง ลำ สั่งเข้าไปน้ำเสียงรำลองสั่งเข้าไปน้ำเสียงรำลองเป็นทำนองมันเป็นหอดแฟนเก่าพอผู้สาวมาแซวนางใจนั้นแหงว่างานคิดถึงแววตาผสมรอยยิ้มแฟนแต่หากคนแทนน้องก็คงไม่ได้ออกลำยำได้หัวใจเศร้า ขึ้นฮอดสาวฟังลำอี เด้อ ละนะ อดีตรักอดีตรัก ช่วยกันมา เธออยู่บ้านหลังโตอันโออาฉันนอนนาบ้านเรือเหมือนรังโน เธอร่ำเรียนภาคเพียรได้เป็นครูฉันหดหูเศร้ามองสิ่งเราเธอไปเรียนฉันไปนาบนาเศร้า ทางเดินเรานับวันห่างต่างศักดิ์ศรี อนาคตของน้องต้องผู้ดีส่วนตัวพี่มองบนคนคนงามเหลือใจลา ใจลาเห็นน้องส่งครูมาน้ำตาไอ้ไหลยาวคิดเป็นเขาแต่กี้เขาเล่นห่วงกัน ตกไอ้นั้นเหียนอยู่ปสามส่วนว่าครูคนงามอยู่ปสองเดินนอง สองเฮาเบาหักกันอ่องอ่องปิงกับปองบนแย่อยู่บนแต่รอนเทียงน้องอีเอียงเคียงคู่จูจีหักกันมาหลายปีพี่บ่มีวันเคลือ หนุ่มเพื่อนเพื่อนจนเดินตรีมาพักละอีเดคู่ใส่เก จังเลยหนุ่มชาวนาแต่มองใจเธอแต่คิดยากลงเอยบอกกล้าเอ่ยวาจา ชาวนาอย่างเราเฝ้าแต่บนลำเดือนแสบไม่ได้น่าเอียงกา หัวใจคนเคยแค่มันมาเห็นครูเดินกายไปสอนนักเรียนเห็นลายมืออยากไปเรียนหนังสือน้องน้องคือเขาเหนียวหักบ่กาเบาเขานั้นต้องสะกด ใจว่าบุญยามคุณคุณมองหาวาสนาเช้า สีสัมพอ น้องเพียงนี้ ละนะ จ้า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  ใครที่จะไปดูไข่อ้อสิบเจ็ดกรกฎาคมส่งเสียงดังๆให้ชื่นใจหน่อย ขอบคุณครับ
มวนป่ะครับพี่น้องมวนป่ะครับ สุดยอดเลยนะครับเน็คนฤพลแกรมมี่โกลด์ นะครับพระเอกค่ายอเฮา
ครับผม
มืออนก็พอกันอีกเนาะ
พอกันครับภูปะเตมีใช่ไหมครับ
แมนครับมืออน
แต่ว่ามืออื่น
ดอนเมือง
แต่ว่ามืออื่นผมไปม่านนักฟุตบอลได้บ่แบบว่า แบบตอนที่ไปไทยนุ่งไทยหนังอะครับ ครับ
ใช้สุดเพชรได้มืออนนะ
เอาใส่สุดเพจไปบ่ครับ
แมนครับอ่ะขอบคุณพี่น้องเขาบัตรชุบใบหัวใจทุกดวงเนาะ
ได้เลยครับ ครับผมขอบคุณพี่น้องที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ โอกาสหน้าฟ้าใหม่หวังว่าเราจะได้มีโอกาสเจอกันครับอวยพรให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงผมเน็คนฤพลสวัสดีครับ